Step ที่ 1 ค้นหาความต้องการหรือคุณค่าแห่งชีวิตที่แท้จริงของท่าน ก่อนที่จะเข้าสู่ step ที่ 2 ถึง step ที่ 6 ท่านจะต้องผ่านด่าน step ที่ 1 ก่อน นั่นคือการค้นหาความต้องการหรือคุณค่าแห่งชีวิตที่แท้จริงของท่านก่อน ดาไลลามะผู้นำทางจิตวิญญาณของชาวทิเบต ได้กล่าวประโยคสำคัญเกี่ยวกับ passion ไว้ว่า The purpose of our life is to be happy หรือจุดประสงค์ของการมีชีวิตก็คือการมีความสุข หากมาดูความหมายของคำว่า passion หรือแรงปรารถนาในชีวิต จะมีความหมายว่า แรงผลักดันจากภายในให้เราทำบางอย่าง เพื่อให้สิ่งที่เราต้องการหรือปรารถนาเกิดขึ้น ผมนำคำกล่าวของท่านดาไลลามะมาเชื่อมโยงกับคำจำกัดความของคำว่าแรงปรารถนาในชีวิตหรือ passion แล้วสร้างคำจำกัดความใหม่ขึ้นมา นั่นคือ จุดประสงค์ในการมีชีวิตคือการตอบสนองต่อแรงปรารถนาในการทำให้ชีวิตมีความสุข อย่างไรก็ตามในข้อเท็จจริง ความสุขของแต่ละคนอาจจะมีคำจำกัดความที่แตกต่างกันไป ตามลักษณะเฉพาะบุคคล เมื่อพูดถึงความสุขของแต่ละคน เราต้องพูดถึงคุณค่าหรือ value แล้วคุณค่าคืออะไร คุณค่าคือความรู้สึกที่สำคัญต่อชีวิตจิตใจของคนคนหนึ่ง การที่คนคนหนึ่งจะเกิดความสุขในชีวิตได้ คุณค่าของคนคนหนึ่งจะต้องถูกเติมเต็ม คุณค่าหรือความรู้สึกที่ต้องการถูกเติมเต็ม แบ่งออกเป็น 2 ประเภท ประเภทที่ 1 คือคุณค่าหลัก และประเภทที่ 2 คือคุณค่าที่ไม่ใช่คุณค่าหลัก คุณค่าหลักคือคุณค่าหรือชุดความรู้สึกที่คนคนหนึ่งขาดไม่ได้ และเป็นสิ่งจำเป็นที่คนคนหนึ่งจำเป็นต้องได้ เป็นตัวกำหนดระดับความสุข เป็นเข็มทิศที่ให้ทิศทางการดำเนินชีวิตสำหรับคุณค่าที่ไม่ใช่คุณค่าหลัก ก็คือชุดความรู้สึกที่ไม่ใช่สิ่งจำเป็นหรือสิ่งสำคัญยิ่งสำหรับคนคนหนึ่ง จะเติมเต็มหรือไม่เติมเต็มก็ไม่มีผลอะไรกับชีวิต ความต้องการที่จะเติมเต็มคุณค่าหรือชุดความคิดที่สำคัญกับชีวิตของคนคนหนึ่ง ก็คือ passion หรือแรงปรารถนาที่ต้องการจะเติมเต็มคุณค่าหลักของชีวิตนั่นเอง ณ จุดนี้ท่านได้ทำความเข้าใจแล้วว่า คนเราเกิดขึ้นมาเพื่อหาความสุขให้กับชีวิต โดยที่ความสุขในชีวิตของแต่ละคนนั้น แตกต่างกันไปตามคุณค่าที่ต้องการจะเติมเต็ม หรือที่เรามักเรียกมันว่า แรงปรารถนาที่จะเติมเต็มคุณค่าหรือ passion อย่างไรก็ตามมักจะมีคำถามว่าเราจะค้นหา passion ของเราได้อย่างไร จริงๆแล้ว passion เป็นสิ่งที่มีอยู่ในตัวเราทุกๆคน เราไม่จำเป็นจะต้องไปค้นหาที่ไหน สิ่งที่เราต้องทำก็คือสังเกตความรู้สึกของตัวเราว่าความรู้สึกอะไรที่ทำให้เราเป็นสุข คนคนหนึ่งจะมี passion กี่สิบอย่างก็ได้ เพราะ passion อยู่ในทุกพื้นที่ของวงล้อชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน สุขภาพ ความสัมพันธ์ในครอบครัวและเพื่อน ความรัก การพัฒนาตนเอง การพักผ่อนและการผ่อนคลาย และจิตวิญญาณ ต่อไปนี้จะเป็น 13 คำถามง่ายๆในการสังเกต passion ที่เกิดขึ้นกับตัวเรา 1. เวลาว่างๆ ท่านชอบทำกิจกรรมอะไร 2. ท่านฝันอยากจะเป็นอะไร 3. สิ่งที่ทำแล้วรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วจัง 4. สิ่งใดที่ได้ทำแล้วแต่รู้สึกอยากทำอีก 5. สิ่งใดที่ทำแล้วรู้สึกสนุกหัวเราะดีใจ 6. สิ่งใดที่ทำแล้วตื่นเต้นเมื่อเราจะได้ทำมัน 7. สิ่งใดที่เราอยากทำถึงแม้จะไม่ได้ค่าตอบแทน 8. สิ่งที่คนอื่นชอบชื่นชมเรา 9. สิ่งที่เคยบอกกับตัวเองว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ 10. สิ่งที่เราเคยคิดว่าวันหนึ่งถ้ารวยแล้วเราจะทำมัน 11. สิ่งที่ไม่มีใครสั่งไม่มีใครขอแต่เราก็ยังทำมัน 12. สิ่งที่ท่านถนัดหรือเชี่ยวชาญ 13. สิ่งที่ผู้คนรอบข้างสังเกตเห็นสิ่งนั้นในตัวเรา หลังจากที่ท่านตอบคำถามทั้ง 13 ข้อข้างต้นแล้ว ให้ท่านลองจัดลำดับความชอบในแต่ละข้อ โดยใช้ความรู้สึกชอบของท่านเป็นตัววัดระดับความชอบ ด้วยสเกล 1-5 โดยให้ 1 เท่ากับชอบน้อยที่สุด 2 เท่ากับชอบน้อย 3 เท่ากับชอบปานกลาง 4 เท่ากับชอบมาก และ 5 เท่ากับชอบมากที่สุด เมื่อท่านลองจัดลำดับความชอบแล้ว ท่านลองดูสิว่าลำดับ 1-5 ของสิ่งที่ท่านชอบคืออะไร นั่นแหละคือ passion ของท่าน ท่านมีชีวิตอยู่เพื่อสิ่งเหล่านี้ พูดง่ายๆ passion เหล่านี้คือหางเสือหรือเข็มทิศที่จะนำทางให้กับชีวิตของท่าน